สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับอีฟนะคะ อยู่กันนอกสถานที่ค่ะ วันนี้มาเดินห้างก็เลยนึกอะไรสนุกๆนะคะ จะมาเลือกเครื่องสำอางค่ะ โดยมีงบประมาณในการเลือกเครื่องสำอาง หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทจะเลือกให้ได้สวยทั้งหน้าเลยค่ะ อีฟจะเลือกอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ร้อยสามสิบสี่บาท ครบแล้วเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน มีเงินทอนเหลือมาด้วยตั้งเยอะแน่ เงินทอนเหลือร้อยหนึ่งเลยมาซื้อที่ปัดคิ้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าสดเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็นี่นะของที่ได้มานะคะเด้ๆก็บิลนี้แปดร้อยแปดสิบสี่บาท เห็นว่าเฮ้ยเงินเหลือเงินทอนอีกตั้งร้อยกว่าบาทนะคะ ก็เลยไปซื้อเจ้ามัสคาร่าปัดคิ้วมาอีกแปดสิบเก้าบาทนะคะ รวมกันเป็น รวมกันเป็นเท่าไหร่ ใครคิดได้ เดี๋ยวบวกแป๊บหนึ่งเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง เป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนั่นเองนะคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ หนึ่งพัน บาทมากๆเลยนะคะ เป็นการใช้เงินที่คุ้มค่าได้อยู่นะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทที่เสียไปนั้นเราได้อะไรมาบ้าง โอเค อย่างแรกเลยนะคะที่งานผิวนะ อันนี้เป็นของ Cathy Doll นะคะ อันนี้เหมือนอีฟเคยใช้อยู่แล้ว แต่ว่ามันหมดแล้วนะคะ ก็เลยซื้อมา มันถูกมากเนี้ย มันเป็นคอนซีลเลอร์แล้วก็ tint นะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทเองนะคะอันนี้ ต่อมาค่ะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ อันนี้ของ Collection ค่ะ มันลดราคานะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้น ต่อมาค่ะเป็นงานคิ้วนะคะของ Intuit นะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้เป็นของ Cathy Doll นะคะ เป็นมัสคาร่าปัดคิ้ว ต่อมาค่ะเป็นงานตาบ้างนะคะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์ของ วี โอ วี นะคะ อันนี้ลดราคาเหลือ เก้าสิบเก้า บาท เป็นอายไลเนอร์แบบจิ้มจุ่ม แบบเฮ้ยดูแล้วลองแล้วแบบเฮ้ยโอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ อันนี้ลดราคามัสคาร่า Maybelline นะคะ เจ้าอ้วนดำตัวนี้เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท แล้วก็อายแชโดว์สีขาวๆแบบนี้นะคะของ Revlon อันนี้ หนึ่งร้อยเก้า บาท ขั้นตอนแรกนะคะ อิฟลงครีมบำรุงแล้วก็กันแดดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลย โดยใช้คอนซีลเลอร์จาก Cathy Doll นี้ก่อนนะคะ ใช้ฝั่งที่เป็นคอนซีลเลอร์ เวลาที่เราทาใช่ไหมเราก็ทาไป ใต้ตาของเรานะคะ ทาลงไปค่ะ ปิดใต้ตาของเรา โอเค เราก็ใช้กับฟองน้ำไข่ คือลุคนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะออกมาดีไหมอ่ะ เพราะว่าของแต่ละอย่างอ่ะ ก็ ส่วนมากนะจะยังไม่เคยใช้เลยมีเคยใช้อยู่แค่ไม่กี่อย่างเองมีเคยใช้แค่ของ Cathy Doll อะแล้วก็มาสคาร่า Maybelline นะคะนอกนั้นยังไม่เคยใช้เลยคือสว่างสดใสขึ้นมาทันตานะคะจะทาไปที่รอยสิวด้วย พอสิวเริ่มหายแล้วก็น่าเบื่อนะคะแบบรอยมันเยอะนี่เหมือนเป็นชนเผ่าอะไรสักอย่าง จากนั้นนะคะเดี๋ยวอีฟจะใช้ตัวนี้เป็นฝั่งนี้นะคะที่เป็น tint นะอันนี้สี Pretty Pink ค่ะมันจะมีสีชมพูกับสีส้มในเลือกสีชมพูมา เราจะทาไปที่แก้มก่อนนะคะ แล้วก็ตบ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 เข้าไปอย่างนี้นะคะ ทาตาด้วยนิดนึงนะไหนๆมันก็สีชมพูแล้วนะคะมันไปกันได้อยู่ แท่งเดียวนะได้ตาแก้มปาก ประมาณนะเดี๋ยวเราจะทาแป้งเลยค่ะใช้ตัวนี้ของคอลเลกชันยังไม่ได้แกะเหมือนกันแกะยังไงเราจะทาไปที่ใต้ตาก่อนนะคะ เนื้อแป้งเขาก็ไม่หนามากนะและดูเนียนใช้ได้เลยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทอะโอ้โห จากนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่งานคิ้วนะคะนี่ใช้ Intuit ตัวนี้เลยนี่อันนี้ก็ไม่เคยใช้นะเพิ่งเคยใช้วันนี้แหละข้างในมันมีแปรงเล็กๆมาให้ด้วยนะคะแล้วก็มีกระจกด้วยโอ้โหดีไปอีกเพื่อความถนัดนะคะขอใช้แปรงเขียนคิ้วส่วนตัวอีฟจะใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะทาไปที่หางคิ้วก่อน ก็จะใช้สีน้ำตาลกลางอันนี้นะคะ เล็นมาที่หัวคิ้ว เอออันนี้สีเขาก็ชัดแล้วก็แน่นดีนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยอีว่าอีอีเป็นคนที่คิ้วชัดกว่านี้นะแต่พอแบบ ไปไปมามามันขนคิ้วเหมือนมันหายไปไหนไม่รู้อะตอนนี้คิ้วนี่แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ วันไหนไม่เขียนคิ้วนี่แบบซิ่มมากก็คิดว่าน่าจะพอได้ละมั้ง <laughs> ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวใช้มาสคาร่าปัดคิ้วเลยค่ะอ่อนไปหน่อยแต่ก็พอได้อยู่ โอเค จากนั้นนะคะอยากจะบอกว่า palette นี้มันมีประโยชน์มากๆด้วยการที่เขาเนี่ยเป็นฝุ่นใช่ไหมเราก็สามารถเอามาทาตาได้นะคะแตะสองสีอ่อนนี้นะคะผสมกันแล้วเราก็จะทาไปที่หางตาค่ะตรงนี้นะคะเพื่อทำให้ตามันดูมีมิตินะ นี่ ใครไม่มีแปรงฟูๆก็ใช้นิ้วมือก็ได้นะคะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะคือมันเอามา shading ได้ด้วยนะคะนี่จะแตะสองสีนี้นะ คือโดยหลักการของอีฟแล้วเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีหลักการอะไรมากคิดว่าของที่มันเป็นพวกฝุ่นนะคะมันถ้ามันสามารถทาคิ้วได้ใช่ไหมมันก็ต้องทาตาได้แล้วมันก็ควร ที่จะต้องทาหน้าได้ด้วยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะก็ไล่ดั้งไปด้วยเลยนิดนึง จากนั้นนะคะเดี๋ยวใช้อายแชโดว์นะคะสีขาวๆนี้นะของเลฟลอนเราจะเอานางมา ทาไปที่หัวตานะคะ เหมือนแบบว่าเออเป็นการไฮไลท์หัวตาให้มันดู สว่างสดใสขึ้นนะแล้วก็ไปไลท์ที่โหนกคิ้วตรงนี้ด้วย แล้วก็ปลายจมูกนะคะจมูกเราก็จะดูพุ่งขึ้น จะงอยปาก อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะขอเพิ่มสีน้ำตาลเข้มนะเอามาทาไปบริเวณขอบตาด้านล่างนะคะ แต่แปรงอันนี้แข็งไปนิดนึงนะ เจ็บขอใช้อันนี้ดีกว่า จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะอันนี้ วี โอ วี นะมันเป็นจิ้มจุ่มนะคะแบบนี้ เวลากรีดต้องกั้นหายใจด้วยกลัวเลอะมากมันไม่ชินมือ จากนั้นนะคะเดี๋ยวมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันค่ะ ปัดมาสคาร่านะคะ Maybelline Hyper Curl Volume Express ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะเขาบอกว่ามันเป็นสูตรเจลนะงอนยาวกว่าเดิมต้องลองนะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือเราจะทาลิปสติกค่ะอันนี้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ Lipaholic เบอร์ศูนย์สามนะคะอันนี้ คืนนี้เนี่ยมันลดราคาเหลือหนึ่งร้อยบาทเออมันจะถูกไปไหน เออลิปรุ่นนี้นี่เขาขึ้นชื่อมากว่าแบบสีสวยงามอะไรอย่างนี้นะเลือกเบอร์นี้มาแบบเวลาไปซื้อลิปที่ไรนะก็ก็จะซื้อแต่สีแบบเนี้ย เป็นสีที่ทาได้ทุกวันแล้วก็เป็นสีที่อีฟชอบมากนะสีแบบเนี้ยเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะก็เป็นลุคที่ได้นะคะสำหรับทำหน้าโดยใช้งบ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็แบบเฮ้ยคือของ Drugstore เนี่ยมันชอบลดราคานะแล้วยิ่งสิ้นปีแบบนี้มันลดราคาเยอะมากแล้วมันก็ถูกนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะจัดเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะในแต่ละแบรนด์นะคืออีไปช่วงนี้แล้วเห็นของพวกนี้มันลดราคาพอดีก็เลยซื้อมาลองใช้นะคะให้มันครบทั้งหน้าเลยนะก็ได้ลุคนี้ออกมาค่ะก็หวังว่าคลิปนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะที่กำลังเลือกคือเลือกซื้อเครื่องสำอางตาม Drugstore ที่แบบเฮ้ยราคาถูกหน่อยอะไรอย่างนี้นะก็มันไม่ใช่ถูกอย่างเดียวนะมันถูกแล้วมันก็ดีด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย